จะเลือกปั๊มลมแบบมีถังพัก หรือไม่มีถังพักดีนะครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ B-Boy จากร้าน Airbrush BBboyAir นะครับ วันนี้มาพบกับรายการ Airbrush แก้กลุ้มนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกำลังกลุ้มใจในการที่จะเลือกซื้อปั๊มลมนะครับ ซึ่งปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่ทุกคนกลุ้มอกกลุ้มใจแล้วสอบถามผมเข้ามานั่นก็คือว่าจะเลือกปั๊มลมแบบมีถังพัก หรือไม่มีถังพักดีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคงต้องอธิบายเชิงเทคนิคนะครับ นั่นก็คือว่าการที่ปั๊มลมเนี่ยมีถังพักนะครับ มันช่วยสำรองลมไว้ให้ และทำให้ลมนิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าตามทฤษฎีล้วนๆเลย ไม่เกี่ยวข้องกับภาคปฏิบัติ ตัดตัวแปรอะไรทั้งหมดออกไปเลย ผมก็ต้องบอกแบบฟันธงเลยนะครับ ปั๊มมีถังดีกว่าแน่นอนครับ อ่า ได้ยินอย่างนี้หลายคนก็จะ โอ้งั้นฉันก็ซื้อปั๊มมีถังเลยสิ ก็จริงครับ ถ้าลูกค้ามีงบสูงพอและไม่มีข้อจำกัดอะไร ซื้อปั๊มมีถังได้เปรียบกว่าอยู่แล้วครับ แต่ผมบอกไปแล้วว่าตามทฤษฎี ฉะนั้นถ้าเป็นภาคปฏิบัติ มันก็มีวิธีแก้วิธีอื่นได้ด้วยนะครับ รวมถึงปั๊มไม่มีถังหลายตัวก็ให้กำลังลมที่สูงกว่าปั๊มมีถังได้ ถ้าขนาดของมอเตอร์รวมถึงสเปคที่แตกต่างกัน ฉะนั้นผมบอกแล้วว่าภาคทฤษฎีคือปั๊มมีถังดีกว่า แต่คำว่าดีกว่าในที่นี้มันต้องมอเตอร์สเปคเดียวกันนะแล้วปั๊มที่มีถังถึงจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดปั๊ม A มอเตอร์แรงกว่า ปั๊ม B มอเตอร์เบากว่า แล้วไอ้มอเตอร์เบากว่าดันเสือกมีถัง ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะชนะเสมอไปนะครับ แต่ว่าการมีถังก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ข้อดีอะไรของการมีถังบ้างก็ครับหนึ่งเลยนะครับ คือเขาช่วยสำรองลม ฉะนั้นลมจะนิ่งกว่านะครับ ในกรณีที่เราใช้กับอุปกรณ์ที่มันกินลมเยอะๆ แล้วมอเตอร์เนี่ยมันส่งลมแบบว่าจำกัดจำเขี่ยเลย ปริ่มๆเลย คืออุปกรณ์ใช้ลมไปพอๆกับที่ปั๊มลมผลิตได้เลย อันนี้ถ้ามีถังเพิ่มขึ้นมา มันก็จะช่วยเรื่องอาการลมฟอดได้นะครับ คือแทนที่ลมมันจะหมดหวบไปเลย มันก็ยังมีสำรองในถังนิดนึงนะครับ อ่า ต่อมาประการที่สอง ปั๊มลมที่มีถังเนี่ย มันจะสามารถควบแน่นน้ำได้ดีกว่าปั๊มที่ไม่มีถัง นั่นหมายความว่าปั๊มลมที่มีถังเนี่ยเจออากาศชื้นนะครับ อ่า อากาศเนี่ยมันจะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำได้ง่ายกว่าปั๊มที่ไม่มีถังนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนชื่นชอบมากนะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนักนะครับ ก็คือปั๊มลมที่มีถังเนี่ย มันเท่ครับ ยังไงมันก็ดูบ่งบอกถึงความเป็นปั๊มลม ปั๊มไม่มีถังมันดูตลกตลกไปซะหน่อย ถูกไหมครับ ถ้าลูกค้าที่เป็นสายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะ เห็นปั๊มที่มีถังมันก็จะรู้สึกว่าเออ ยังไงมันก็ดูดีนะครับ แต่อันนี้สำหรับผมผมไม่ถือเป็นประเด็นนะครับ อ่า ต่อมามีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ปั๊มลมที่มีถังเนี่ย แน่นอนขนาดก็จะใหญ่กว่าครับ เราอยากได้ปั๊มเล็กๆ อยากได้ปั๊มจิ๋วๆพกพาสะดวก แต่มีถัง อืม มันก็ไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ ยังไงมันมีถังเด่ขึ้นมา แล้วส่วนใหญ่ถังเนี่ยมันก็จะล้อไปกับตัวมอเตอร์ครับ จะสังเกตไหมว่าปั๊มส่วนใหญ่ครับถังกับมอเตอร์มันก็ไล่ๆกันเนี่ยนะครับ อ่า มันก็จะทำให้เหมือนกับว่าเราก็มี ปั๊มที่มีขนาดกว้างกว่าปกติขึ้นมาอีกเกือบๆเท่าตัวจากเทียบกับปั๊มที่ไม่มีถังนะครับ นั่นคือข้อเสียประการที่หนึ่ง ประการที่สองแน่นอนครับ มันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียว ถังมันก็เป็นโลหะ มันก็มีน้ำหนักนะครับ นั่นก็คือมันก็ต้องแบกน้ำหนักถังไปด้วย ฉะนั้นใครที่ชอบปั๊มที่มันเบาๆ มันก็ไม่เบาให้หรอกครับ มันมีถังนะครับ ประการต่อมา ประการนี้หลายคนไม่ค่อยรู้กันนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังขอให้ตั้งใจดูเลย เอ้ย ตั้งใจฟังเลยนะครับ นั่นก็คือ ถังลมเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดอายุปั๊มด้วยนะ ฉะนั้นถ้าปั๊มคุณภาพสูงๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำถังลมเนี่ยครับที่ขนาด ของความหนาของถังเนี่ย สูงนะครับ ห้า มิลขึ้นไป บางยี่ห้อ หก มิล บางยี่ห้อ แปดจุดห้า มิลเลย เพราะอะไรครับ ถ้าถังมันผุไป ปั๊มลมตัวนั้นก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดี ฉะนั้นถังจึงเป็นตัวกำหนด ระยะเวลาในการใช้งานปั๊มลมตัวนั้นๆไกลๆด้วยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย ผมก็ซื้อถังเปลี่ยนใหม่ ผมบอกเลยครับ คิดน่ะง่าย แต่ทำน่ะยากมากครับ ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยมีอะไหล่ครับ เจ้าถังลมเนี่ย มันมักจะถือเป็นส่วนหนึ่งของตัวปั๊ม ฉะนั้นพอถังลมรั่วเนี่ย ลูกค้าบอกได้เลยครับ ถ้าไม่ใช่รุ่นที่ยอดฮิตแบบฮิตเวอร์ๆจริงๆ หรือว่าเป็นโมเดลที่เขาทำมาเพื่อเปลี่ยนถังได้จริงๆนะครับ ยากครับ ถังรั่วคือจบ ถึงมอเตอร์ยังหมุน แต่เราก็ต้องยอมทิ้งมันครับ เพราะถังมันรั่ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการว่าเดี๋ยวผมจะไปอุดจะไปปะจะไปซ่อมนะครับ จำไว้เลยครับ ถังอ่ะมันจะค่อยๆผุไป แล้วมันไม่ได้ผุแค่แบบจุดนี้จุดนั้น มันจะผุแบบสม่ำเสมอกันไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถึงตรงนี้ผุไปก่อน ลูกค้าอุดได้ เดี๋ยวอีกไม่นานส่วนอื่นก็จะค่อยๆผุตาม คุณก็ต้องปะมันไปจนทั่วถังแหละครับ ซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ผมจะบอกว่าอันนี้ก็คือข้อเสียด้วยนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อปั๊มลมที่มีถังเนี่ย ผมถึงบอกเสมอเลยว่าลองเอานิ้วเคาะดูเลยครับ ส่วนใหญ่ปั๊มที่มันราคาถูกๆอะครับ มันเหมือนกับมันเหมือนกระแป๋งนะครับ เสียงแป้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 งเพราะมันบางมาก ผมเจอบางยี่ห้อที่แบบถูกมากๆเนี่ย ผนังมิลมิลนิดๆเองอะครับ ฉะนั้นแบบไม่ไม่น่าจะเกินสองปีอะถังทะลุนะครับ หรือบางคนบอกเอ้า งั้นผมก็ซื้อรุ่นที่เป็นถังสเลดเลยสิ ปลอดสนิมตลอดอายุการใช้งานเทพ มีแต่น้อยมากครับ ส่วนใหญ่ทำด้วยเหล็กกันเกือบทั้งนั้น เพราะอะไร เพราะสเลดราคาสูงครับ เขาใช้วิธีทำให้มันหนาดีกว่า ถูกกว่าการใช้ slate แน่นอนนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ค่อยเห็นปั๊มลมถัง slate มากนัก หรือถ้าเจอราคาก็ทารุณเลย แพงกว่าชาวบ้านเขาเท่าตัวหรือ สอง เท่าเลยนะครับ นี่คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้อเสียประการสุดท้ายของปั๊มลมที่ มีถังก็คือ เราต้องคอยถ่ายน้ำครับเนี่ยอย่างตัวนี้อ่าอันหนักหน่อยนะเดี๋ยวผมยกให้ดูเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีก๊อกถ่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องคอยถ่ายน้ำมันอยู่ตลอดนะครับ หลายคนซื้อตัว ถังลม ปั๊มลมที่มีถังลมเนี่ย คนขายไม่ได้อธิบายให้ดีพอ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยฉันต้องถ่ายน้ำออกนะครับ พอเราไม่ได้ถ่ายน้ำออก น้ำที่ขังอยู่ในถังก็พุ่งขึ้นกรองนะครับ ภาระหนักก็ตกอยู่ที่กรองเลยบางคนบอกว่าเนี่ยจนใช้ไปแรกๆดีมากเลย ไม่มีน้ำเลยแล้วอะไรวะพอช่วงหนึ่งน้ำออกกระจายเลย คือน้ำมันไปขังอยู่ในถังแล้วครับ แล้วลูกค้าไม่คอยระบายออกอ่านะครับ มันก็ทำให้น้ำมันขึ้นมาเร็วกว่าปกติ ฉะนั้นถ้าเราใช้ปั๊มลมชนิดที่มีถังลมจำไว้เลยครับ ยังไงมันก็จะมีที่ระบายน้ำออกให้ ลูกค้าต้องหาดูนะครับ แล้วก็หมั่นระบายน้ำออกสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือไม่ให้มีน้ำอยู่ในถังช่วยลดภาระของกรอง กับสองก็คือทำให้ เรา ถังเราเนี่ยมันผุช้าลงนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในถังน้อย หรือว่าไม่มีเลย เพราะเราถ่ายออกอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือประเด็นหลักๆของปั๊มมีถังนะครับ ต่อมา แก๊ง Portable นะครับ ไม่มีถัง แน่นอนครับ ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเห็นไหม นะครับ ฉะนั้นปั๊มตัวไหนที่ต้องการความเล็กความคล่องตัว ส่วนใหญ่ไม่มีถังนะครับ ผมเอาเจ้าตัว DenseiAir เอ็ม ไอ เอ ตัวนี้มาทำไม แล้วทำไมผมถึงเอา Sparmax ที ซี หกสองศูนย์ ตัวนี้มาด้วย เพราะ สอง ตัวนี้ครับเป็นรุ่นที่ขนาดมอเตอร์เท่ากัน นะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมีถัง อีกตัวหนึ่งไม่มีถัง แต่ผมบอกเลยว่าทั้ง สอง ตัวนี้นะครับผลิตกำลังลมออกมาได้ไม่ด้อยไปกว่ากัน ฉะนั้นถ้าสมมุติผม มีเวลามากพอเดี๋ยวผมจะลองทำรีวิว สอง ตัวนี้นะครับ แล้วเปรียบเทียบกับอุปกรณ์แอร์บัสหลาย ๆ ตัว แล้วให้ลูกค้าดูให้เห็นจะๆกันไปเลยว่า มีถังไม่มีถังเนี่ยมันชี้เป็นชี้ตายขนาดนั้นเลยหรือไม่นะครับ ก็ลองดูคลิปต่อไปนะครับ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมอธิบายถึงเรื่องนี้ทางทฤษฎีก่อนนะครับ ปั๊มไม่มีถังไม่ได้หมายความว่า มันจะแย่ รุ่นที่แย่ก็มีรุ่นที่ดีก็มีนะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างเจ้า Sparmax ที ซี ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับเขาไม่มีถังก็จริง แต่เขาออกแบบรอบมอเตอร์มาให้สูงกว่าชาวบ้าน ฉะนั้นในสเปคเดียวกันกับเขานะครับเขาก็จะมีกำลังลมสูงกว่า จึงทำให้สามารถคล่อมรุ่นได้ คือใช้ Airbrush รุ่นที่สูงกว่าสเปคปกติของปั๊มลมขนาดนี้กับยี่ห้ออื่นๆนะครับ กับ สอง การที่มีเทคโนโลยีสายควบแน่น ก็ทำให้ช่วยในเรื่องการควบน้ำแบบเดียวกับปั๊มลมที่มีถัง เห็นไหมครับ เราไม่มีถังพักก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะแย่เราจะลำบากเสมอไป ระบบเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆ ก็สามารถทำให้ปั๊มลมที่ไม่มีถังพักเนี่ยพอจะสู้กับปั๊มลมที่มีถังพักได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนมันก็จะมีอุปกรณ์อะไรที่มันดูเยอะๆกว่านะครับ เพราะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากได้แบบ ตัวมอเตอร์เพียวๆเลยต่อกองเลย อันนั้นก็ต้องทำใจนะครับว่ายังไงเสียเราก็สู้พวกที่มีถังพักเขาไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่จะซื้อนะครับ ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราต้องซื้อปั๊มเอาแต่มีถังอย่างเดียว หรือเฮ้ยเราจะซื้อปั๊มแบบไม่จำเป็นต้องมีถังก็ได้ ดูตามลักษณะงาน ดูตามอุปกรณ์ที่เราจะไปต่อพ่วงนะครับ ดูชนิดแอร์บัสที่เราจะใช้มันเป็นยังไง งานที่เราจะใช้มันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมอธิบายไปทั้งหมดนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการเลือกซื้อปั๊มลมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ปั๊มลมเปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนกระสุนของ Airbrush ฉะนั้นต่อให้ Airbrush คุณเทพเทวดาดีเด่แค่ไหน แต่ปั๊มลมของคุณไม่ดีพอผิดสเปค หรือไม่เหมาะสมในการใช้งาน งานก็ออกมาดีมากไม่ได้หรอกครับ เพราะสองอย่างนี้ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ดีขึ้นไปคู่กันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเลือกใช้และเลือกซื้อปั๊มลมได้อย่างเหมาะสมตามลักษณะงานของตัวเองนะครับ ผม มิสเตอร์ BBboyAir จากร้าน Airbrush B-Boy ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ